วันนี้มาที่บ้านโคกท่าตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่น เขตรอยต่อพื้นที่รอยต่อระหว่างบ้านบึงเป่งตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองครับ เกือบเป็นบ่มานะครับคันบ่มาเนี่ยตกข่าวคักๆเลย โอ้ยเนาะ อ่อนซ่อนครับ แต่เศร้าปะครับ <laughs> ฉันได้หลายไฟ
ตัวหนึ่งสองตัว
โอ้ จากโลครับจากโลสองตัว
ตัวหนึ่ง4 โลตัวหนึ่ง2ครับ
โอ้ตัวละ4 โลแล้วก็2 โล ครับผม โอ้แสดงว่าหมองนี่ป่าหลายเด้นี่ ท่านบ่เนาะบัดนี้ดูบรรยากาศครับบรรยากาศนักแม่นปลา เป็นจังไดนะครับหมองนี่หมานในบ่ครับผม
มื้อนี้ห่างครับ นี่ป่าอย่างห่างครับผม ส่วนมากมีแต่ชะโด
ส่วนใหญ่มีแต่ชะโด
ครับผม สวายขึ้นห้างครับ
สวายขึ้นห้าง กับฟังซี่หม่องพุ่นเป็นเลยนะครับ เปรียบเทียบกับหม่องน้ำพองหม่องนี้ครับผม
อ๋อ หมายถึงว่ากันอยู่พุ่นก็ขึ้นดีกว่าแล้วครับ
ติ
ฟังชีแต่ว่ามันตัวน้อยอยู่นี่มันขึ้นห้างแต่มันตัวใหญ่
โอ้เหรอ
หมายถึงสวาย
หมายถึง มานี่บัดแล้วมั้ง โอ้อยู่นี่หลายครับ นักแม่นปลาหลายอีหลีครับ อยู่บนต้นไม้ก็มีครับ ต้นจามจุรี นี่ ครับนักแม่นปลาอดทน ต้องอดทนครับ อดทน สายตาแม่นยำครับ ตัดสินใจ เฉียบขาด
2 โมงเช้า ปลาโดใหญ่ยิ่งปลาโดน้อยแท่นบาด
ดีครับพี่ๆนักแม่นปลาอยู่ที่ราวสะพานครับ นอกจากราวสะพานแล้ว พี่ๆนักแม่นปลาอยู่ตรงนี้ก็มีครับ อยู่นี่ครับ ต้องเอาแช่น้ำไว้ก่อนครับ แช่น้ำไว้ก่อน